สวัสดีครับวันนี้มาตอบคำถามที่น่าสนใจคำถามหนึ่งนะมีคนโพสต์ไว้นะครับว่าในกรณีที่ไม่ตอบสนองต่อยามุ่งเป้าวงเล็บก็คือเป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายแพร่กระจายไปกระดูกและเปลี่ยนแผนการรักษาเป็นคีโมคำถามถ้าเราอยากให้ผู้ป่วยไปอย่างสงบสบายไม่เจ็บปวดใดๆผู้ป่วยสามารถปฏิเสธการรักษาได้ไหมคะวาระสุดท้ายหากเจ็บปวดมากสามารถทำอย่างไรได้บ้างสาเหตุที่ไม่อยากได้ยาเคมีก็เนื่องจากว่าพอได้ไปรอบแรกเนี่ยมีอาการอาเจียนผู้ป่วยมีอาการแพนิคก่อนได้รับยาทุกครั้งเป็นคำถามที่มีหลายประเด็นให้ตอบนะครับประเด็นแรกก็คือ อยากจะให้ใช้คำว่าระยะสุดท้ายเนี่ยไม่พร่ำเพรื่อไม่พร่ำเพรื่อก็คือว่าจริงๆแล้วคุณเป็นระยะสุดท้ายจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่มะเร็งแพร่กระจายกระดูกซึ่งเป็นมะเร็งระยะที่4นะครับที่หมอบอกว่าไม่อยากให้ใช้คำว่าระยะสุดท้ายพร่ำเพรื่อเนี่ยก็เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งระยะที่4เนี่ยบางคนเนี่ยอยู่ได้นานหลายปีเลยนะครับโดยที่ยังสามารถทำงานได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนคนปกติเลยจึงไม่น่าจะเรียกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหมอเคยพูดเรื่องมะเร็งระยะสุดท้ายเอาไว้ในคลิปนะครับเดี๋ยวจะขึ้น QR code ให้ดูคราวนี้เวลาที่เราเป็นมะเร็งที่มีการแพร่กระจายโดยเฉพาะยิ่งการแพร่กระจายไปที่กระดูกเนี่ยมักจะไม่ทำให้เสียชีวิตนะครับมะเร็งแพร่กระจายกระดูกเนี่ยเวลาที่เรารักษาเนี่ยเราหวังผลเพื่อ 1 ก็คือลดอาการปวดจากการที่มะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูก 2 ก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะติดเตียงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยพอเป็นมะเร็งแพร่กระจายกระดูกแล้วเนี่ยจะมีกระดูกหักนะครับทำให้คนไข้เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ดังนั้นเนี่ยการป้องกันการพิการเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญของมะเร็งแพร่กระจายกระดูกซึ่งมะเร็งแพร่กระจายกระดูกเนี่ยก็มีการรักษาหลายวิธีนะครับยามุ่งเป้าก็เป็นวิธีการรักษาวิธีหนึ่งนะครับซึ่งถ้าใช้ยามุ่งเป้าส่วนใหญ่ในมะเร็งแพร่กระจายเนี่ยก็มักจะเป็นมะเร็งที่เป็น HER2 positive นะครับถึงมีการใช้ยามุ่งเป้าคราวนี้พอดื้อต่อการให้ยามุ่งเป้าเนี่ยคำถามคือจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนยาไปใช้ยาเคมีบำบัดอย่างเดียวไหมก็จะขอพูดประเด็นนี้ก่อนนะครับว่ามะเร็งแพร่กระจายกระดูกเนี่ยเราสามารถที่จะฉายรังสีบริเวณที่มันแพร่กระจายไปได้นะครับซึ่งถ้าเป็นการแพร่กระจายในปริมาณที่ไม่เยอะเราใช้การฉายรังสีศัลยกรรมนะครับในการรักษาซึ่งก็จะทำให้มีโอกาสที่จะควบคุมโรคได้นานทีเดียวแต่ถ้ามีมะเร็งแพร่กระจายไปทั่วเลยทั้งร่างกายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปที่กระดูกสันหลังนะครับเราก็สามารถที่จะฉายรังสี3มิติไปยังบริเวณที่มีอาการปวดได้เพื่อที่จะลดอาการปวดแล้วก็ช่วยป้องกันกระดูกผุด้วยนะครับซึ่งการป้องกันกระดูกผุเนี่ยก็จะทำให้ป้องกันภาวะติดเตียงได้คำถามคือมีการรักษาอื่นไหมหมอยกตัวอย่างเช่นมีการให้ยาต้านฮอร์โมนเพศหญิงถึงแม้ว่าจะเป็น HER2 เป็นบวกแต่ว่าถ้าค่า estrogen receptor เป็นบวกด้วยเนี่ยก็มีทางเลือกในการที่จะให้ยาต้านฮอร์โมนด้วยนะครับซึ่งแน่นอนผลข้างเคียงก็จะน้อยกว่ายาเคมีบำบัดแน่ๆเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยก็เลยยังไม่อยากจะให้โฟกัสว่าเป็นระยะสุดท้ายนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ใช่ระยะสุดท้ายจริงๆนะครับส่วนทางเลือกในการรักษาก็ตะกี้กล่าวไปแล้วสามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมใน QR code ได้นะครับถัดมาก็คือเรื่องของผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดนะครับก็คือเรื่องของอาการอาเจียนปัจจุบันเนี่ยมียาแก้อาเจียนอยู่มากมายหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณหมอที่ให้ยาเคมีก็จะเริ่มให้ด้วยยาแก้อาเจียนสูตรมาตรฐานก่อนนะครับเช่นเมโทรโคลพาไมด์ซึ่งก็เป็นยาแก้อาเจียนอย่างอ่อนนะครับสูงขึ้นมาก็จะเป็นออแดนซิตรอนนะครับซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับแล้วก็สามารถเบิกได้ในผู้ป่วย30 บาทประกันสังคมด้วยนะครับแต่ว่าพอให้ยาไปรอบแรกนะครับหรือ2รอบแรกปรากฏว่าคนไข้อาเจียนเยอะเลยก็แสดงว่ายาแก้อาเจียนที่ให้ไปเนี่ยยังไม่มีประสิทธิภาพที่ดีพอก็ควรที่จะคุยกับหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยานะครับบอกว่าเนี่ยอาเจียนเยอะเลยมีทางเลือกอื่นไหมถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้ยากลุ่มที่มีผลในการป้องกันการอาเจียนเยอะขึ้นอาจจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่ารักษาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ายากลุ่มที่เป็นยาแก้อาเจียนที่ราคาแพงมีประสิทธิภาพดีเนี่ยมันเบิกไม่ได้ครับอันนี้สามารถพูดคุยกับคุณหมอมะเร็งวิทยาได้นะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำถัดมาก็คือว่าควรจะปฏิเสธการรักษาเลยไหมหรือจะสามารถปฏิเสธการรักษาได้ไหมก็ต้องตอบว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยและครอบครัวนะครับที่จะสามารถปฏิเสธการรักษาได้แต่ก่อนที่จะปฏิเสธการรักษาเนี่ยก็ควรจะมีการพิจารณาก่อนว่ามันถึงเวลาหรือยังที่จะปฏิเสธการรักษามันมีทางเลือกอื่นไหมซึ่งตะกี้หมอคุยไปแล้วนะครับเช่นการฉายรังสีการให้ยาต้านฮอร์โมนและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมียาต้านกระดูกผุด้วยนะครับซึ่งก็สามารถที่จะทำให้ป้องกันภาวะติดเตียงหรือภาวะกระดูกหักด้วยนะครับควรที่จะคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้นะครับบางทีเนี่ยคุณหมอเจ้าของไข้อาจจะไม่ได้มีเวลาอธิบายแนวทางการรักษาทางเลือกอื่นๆมากนักก็เป็นหน้าที่ของผู้ป่วยและก็ครอบครัวนะครับที่จะถามทางเลือกการรักษาอื่นๆบางครั้งเนี่ยท่านรักษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับแล้วก็ได้คำตอบว่าไม่มีทางเลือกละนี่เป็นทางเลือกสุดท้ายก่อนที่จะคิดว่ามันเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆสิ่งที่สำคัญก็คือการถามความเห็นที่2ของคุณหมอในแผนกอื่นในโรงพยาบาลอื่นนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีทางเลือกอื่นไหมนี่ก็เป็นข้อแนะนำก่อนที่จะหยุดการรักษาหรือปฏิเสธการรักษาเนื่องจากผลข้างเคียงของการรักษานะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนไข้หรือว่าครอบครัวคิดว่ามันไม่มีทางเลือกแต่จริงๆแล้วมันมีทางไปต่อนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำอยากให้ปรึกษาหาความเห็นที่2นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าเราอยากจะไปอย่างสงบไม่มีความเจ็บปวด จะทำอย่างไร ต้องบอกว่าโรงพยาบาลใหญ่ๆ เช่นศูนย์มะเร็งโรงเรียนแพทย์นะครับ หรือโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่เนี่ย มักจะมีคลินิก palliative care นะครับ หรือว่าคลินิกบำบัดการเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ เช่น มีหมอดมยานะครับ ซึ่งจะเป็นหมอที่ดูแลเรื่องอาการปวด ที่จะทำให้ท่านอยู่โดยที่ไม่มีอาการปวดนะครับ มีการให้ยามอร์ฟีนนะครับ หรือว่าในกรณีที่เป็นระยะสุดท้ายแล้วมีอาการเหนื่อยหอบนะครับ แล้วก็เกิดภาวะติดเตียงมีความทุกข์ทรมาน ก็สามารถที่จะให้ยาเพื่อลดความทรมานในช่วงสุดท้ายได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้มอร์ฟีนนะครับ ในบางคนก็มีอาการเหนื่อยหอบ ก็จะมีการให้ออกซิเจน หรือบางคนเนี่ยคุยกันในครอบครัวแล้วนะครับ ว่าอยากที่จะอยู่ที่บ้านไม่อยากที่จะมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ท่านก็มีทางเลือกนะครับ เพราะว่าปัจจุบันก็จะมีบริการของคุณหมอ ซึ่งจะสามารถที่จะไปดูแลเรื่องของการเสียชีวิตที่บ้านได้โดยไม่มีความทรมานนะครับ แล้วก็มีวิสาหกิจชุมชนบางอันนะครับ หมอยกตัวอย่างใช้ชื่อเลยเนาะก็คือท่าน search คำว่าเยือนเย็นก็จะเป็น คุณหมอก็คืออาจารย์อิสลางนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ทางด้านมะเร็งวิทยาเด็กที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ท่านก็มีวิสาหกิจชุมชนเนี้ยที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่อยากที่จะมานอนโรงพยาบาลนะครับ ให้เสียชีวิตที่บ้านอย่างมีความสุข อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเนาะแต่ว่าอย่างที่หมอบอกแหละ กลับมาที่เคสนี้นะ คนไข้ที่เป็นมะเร็งแพร่กระจายกระดูกเนี่ยไม่เสียชีวิตหรอกครับ ถ้าไม่ได้มีผลข้างเคียงของการแพร่กระจายเช่น กระดูกหักติดเตียง ซึ่งพอติดเตียงก็จะทำให้ร่างกายอ่อนแอนะครับทำให้ติดเชื้อได้ เช่น ติดเชื้อปอด ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ หรือบางคนเป็นแผลกดทับทำให้ติดเชื้อนะครับ ถ้าไม่ได้มีผลข้างเคียงต่างๆ เหล่านี้ผู้ป่วยยังอยู่ได้อีกนานนะครับ ถ้าท่านอยากจะมาปรึกษาคุณหมอชวลิตที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือโรงพยาบาลเอกชนถ้าสะดวกก็สามารถที่จะมาหาหมอได้ วิธีการมาหาหมอก็ตาม QR code นะครับ วันนี้คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ สวัสดีครับ